ยังจิ้งจกนี่เขาเรียกอะไรขี้เกี้ยมทำไมต้องมีขี่ด้วยสัตว์อีสานทุกตัวต้องมีสัตว์นำหน้าเป็นมีขี่นำหน้าครับทำไมถ้าไม่มีขี่เนี่ยมันมันจะไม่ใช่สัตว์อีสานเพราะขี่มันเป็นเวิร์กทูบีครับเป็นพาร์ตเทนเขาเรียกกริยาช่องสามเขาไฟสามศึกษาไว้ได้มีพาร์ตเทนจิ้งจกนี่เขาเรียกอะไรนะขี้เกี้ยวจิ้งเหลนขี่โก้จิ้งกาขี่กระป้อมคางคกขี้ขั้นขากลูกน้ำแมงงองแงงหรือราชาศัพท์เขาเรียกโอรสยุงมีโอรสยุงอยู่วังไหนเนี่ยวังบูพาจิ้งจกขี้เกี้ ลูกน้ำแมงงงแงงน้ำคําขีสิกลูกน้ำอยู่ในน้ำคํมแมงงงเงงอยู่ในขีสิกอย่างจิงจกเนี่ยชิเกี้มจิ้งจกเดินชิเกี้มย่างจิ้งกาชิกระป้อมจิ้งกาวิ่งชิกระป้อมแลนจิงจกเดินเดินเดินจิ้งกาวิ่งวิ่งวิ่งชิเกี้มยงย่างยชิกระป้อมแล่นแลนแลนจิ้งจกเดินเดินเดิน เดินกาวิ่งกิกาวิ่งจิ้จกเดินจิ้จกเดินที่กาวิ่งมึงเอาให้แน่นอนตัวไหนวิ่งตัวไหนเดินกูนี่วิ่งหมดแล้วเนี่ยกูก็ตึบอยู่เนี่ยจับไม่ถูกหนพูดคำนี้ได้ง่ายๆาคไหนจิ้งจกเกาะขอบหน้าต่างกระโดดลงไปในน้ำคำกระจายเออพูดเด่คอยเขียวจิ้งจกเกาะขอบหน้าต่างกระโดดลงไปในน้ำคำกระจายขี้เกี้ยมจับป้องเอี่ยมตนลงไปในน้ำขี้สี่ยงฟุด้งไง นี่อะไรพ่งดงนี่เป็นการอ,อปฏิกิริยาเป็นโปรโนาวห,หรือโปรเฟชชั่นแนลโอ้โหโ,โปรโนาวโปรแม่ภาษาอังกฤษเก่งจริงๆนี่ลูกกะหรีนี่เนย<ส>เอ้ยพูดคำนี้คำ,ำจิงจ้งจกเกาะขอบหน้าต่างกระโดดลงไปในโอ่งขึ้นมาจากขอบโอง่อองเตะขานคอกิ้งก่กากิ้งก่าวิ่งไปแจ้งตำรวจกระโดดลงไปในน้ำคำกระจายพอ,องตายพี่ทำไมแปลสั้นมันด่าง